สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ บีก็จะพามาดูนะคะ ข้อแตกต่างนะคะ ระหว่าง ต้นซ้ายมือนะคะ อันนี้จะเป็น Black Beauty นะคะ ส่วนต้นขวามือใบใหญ่ๆ อันนี้นะคะ จะเป็น อิลัลทิส นะคะ ซึ่งถ้าในไทยเรานะคะ ก็คือจะเป็น Black Beauty นะคะ ส่วน อิลัลทิส เนี่ยจะเป็นไม้นำเข้านะคะ ที่ผสมขึ้นมานะคะ ถ้าเป็นตอนที่เขายังเป็นเด็กอย่างนี้นะคะ ความแตกต่างเนี่ยค่อนข้างที่จะ มองออกได้ยากมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวรูปทรงลักษณะของใบนะคะ หรือว่าสีพื้นใบนะคะ จนไปถึงการกัดสีของเขาเลยก็เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะเขาจะมีความคล้ายกันมากๆเลยนะคะ ส่วนสีของก้านนะคะ เขาก็จะออกเป็นโทน สีเขียวเหมือนกันเลยนะคะ ดูนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะมีความเขียวเหมือนกันเลยนะคะ สีของก้านเนาะ แต่ว่า มันจะมีจุดแตกต่างนะคะ ตอนที่เขา โตเต็มฟอร์มนะคะ เมื่อเขาโตเต็มฟอร์มแล้วเนี่ย Black Beauty เนี่ยนะคะ เขาจะกัดเป็นสีดำนะคะ แต่ว่าเขามีความเหลือพื้นสีเขียวเนี่ย เยอะกว่าตัว อิลัลทิส นะคะ ซึ่ง อิลัลทิส เนี่ย เมื่อเขาโตเต็มฟอร์มแล้วนะคะ เขาจะกัดสีดำเกือบเต็มใบนะคะ จนเต็มใบเลยนะคะ จะสังเกตได้จากใบนี้นะคะ เห็นไหมคะ พื้นขอบข้างๆสีเขียวเนี่ยค่อนข้างที่จะเหลือน้อยนะคะ เมื่อเขาโตเต็มฟอร์มกว่านี้นะคะ เขาจะสีดำทั้งใบ จะเหลือเพียงแค่เส้นกระดูกนะคะ ที่จะไม่เป็นสีดำนะคะ ส่วนหลังใบนะคะ หลังใบของ Black Beauty ก็จะเป็นสีเขียวนวลๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วน อิลัลทิส นะคะ อ่า เหมือนกันเลยค่ะทุกคน เหมือนกันมากๆเลยนะคะ อย่างกับฝาแฝดเลยนะคะ ส่วนราคานะคะ ราคาเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ อิลัลทิส แน่นอนค่ะ ที่จะมีราคาแพงกว่า Black Beauty นะคะ เพราะเขาเนี่ยเป็นไม้นะคะ ที่ผสมขึ้นมาแล้วก็นำเข้ามานั่นเองนะคะ ไซส์นี้นะคะ ไซส์นี้นะคะ อิลัลทิส ต้นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไปนะคะ ส่วน Black Beauty กระถางนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปนะคะ ก็แล้วแต่ร้านแล้วแต่ฟอร์มกอด้วยนะคะทุกคน ส่วนใครนะคะที่ยังไม่มีนะคะ ก็รีบไปหามาเติมในคอลเลกชันของเราได้เลยนะคะ เวลาเขาโตเต็มฟอร์มแล้วเนี่ยเขาก็จะมีสีที่สวยมากๆเลยนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะ ใบเขาเริ่มกัดสีดำแบบ เริ่มออกสีดำอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ แต่อันนี้ Black Beauty นะคะ แล้วก็ทุกคนลองสังเกตดูที่ตัวเส้นกระดูกของเขานะคะ เส้นกระดูกของ อิลัลทิส เนี่ย เขาจะมีความหนามากกว่า Black Beauty นะคะ เห็นไหมคะ เส้นกระดูกเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะหนากว่านะคะ นี่นะคะ เขาจะมีความเข้มความหนากว่านะคะทุกคน เห็นไหมคะ จะเห็นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ถ้าเราเอามาเทียบกันแบบนี้เนาะ ก็ใครนะคะที่ไปซื้อตามร้านนะคะ หรือตามอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็ลองสอบถามพ่อค้าแม่ค้ากันให้ชัวร์ก่อนนะคะ ว่าต้น ว่าต้นที่เราเนี่ยต้องการที่จะสั่งเนี่ยเป็น Black Beauty หรือเป็น อิลัลทิส นะคะทุกคน ก็ช่วงนี้นะคะ ก็มีมิจฉาชีพเนี่ยเยอะนะทุกคนระวังจะโดนสวมรอยเอา Black Beauty เนี่ยมาขายในราคาของ อิลัลทิส นะคะ ก็สำหรับมือใหม่นะคะ ก็ลองสังเกตแล้วก็พิจารณากันดูดีๆก่อนเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่รับฟังจนจบคลิปนะคะ ก็บีหวังว่าวันนี้จะเป็นเคล็ดลับนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ ในการดูข้อแตกต่างระหว่าง Black Beauty กับ อิลัลทิส นะคะทุกคน ยังไงนะคะ บีฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ